ครับวันนี้อาจารย์อั๋นอยู่ผัดไทยร้านดังครับผมนะมาดูกัน
ครับสวัสดีปีใหม่ครับ
อ๋อสวัสดีปีใหม่ครับอ่า
สบายดี
ปีใหม่นี้มี ของขวัญปีใหม่ใช่ไหมเนี่ย
ทำหอยทอดเดี๋ยวทำหอยทอดให้เลย
<laughs> เอ่อ เดี๋ยวเดี๋ยวถามก่อนว่าเอาอะไร นะครับนี่ครับผัดไทยร้านดังนะครับ โอ้โหสุดยอดมาครับเราจะมาสั่งผัดไทยเจ้าดัง เนี่ย เอาเป็นผัดไทย หนึ่ง แล้วก็เป็นผัดไทยรวมที่ใส่หอยด้วยกุ้งด้วยหนึ่งเป็นสองจาน นะครับ
ใจเย็นๆลูกอันไหนกับแม่
โอ้วันนี้พาน้องเลมอนมาทานผัดไทยหอยทอดเจ้าดังธาตุพนมนะครับ ดูซิว่าหน้าตาจะออกมาอร่อยแค่ไหน ว้าว
อันนี้ธรรมดา
ธรรมดาทางนู้นคร
ขอจานใบหนึ่งัค่ะ
บ พิเศษทางนี้ครับ
ช้อนส้อมให้เด็ก
ว้าวขอจานแบ่งด้วยนะครับ ผัดไทยมาแล้วสองจานนะฮะนะ
เออนั่งดีๆนั่งดีๆลูก
นะนะมามามาชิมกันครับ ผัดไทยร้านดังนะครับ นี่ครับผัดไทยร้านดังนะของธาตุพนมมามาลองกันเลยคือกุ้งเขาจะเป็นการทอดมาเกรียมๆนะตัวไม่โตเท่าไหร่พอดีนะครับ อืม กรอบครับ หอมหอมหอม น้ำผัดไทยเขาถือว่าใช้ได้นะหอมเลย อืม ใช้ได้ นะครับ ของผมจะเป็นผัดไทยพิเศษ ก็คือจะมีรวม ทั้งกุ้งนะฮะแล้วก็มีทั้งหมึกด้วยเนี่ยหมึกหมึกได้มาเป็นวงๆนี้เลย อืมเนี่ยอ่ะ อืม อืม อืมอืม ถือว่าต้องมาลองนะครับลองมาลองดูผัดไทยร้านนี้อร่อยครับ
ซ่อมเสีย
โอเค เดี๋ยวผมขอตัวทานก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ